ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ กับพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับพ่อกันคลิปนี้ ออกมากินข้าวปลานะครับผม อยู่อำเภอปางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม กะ ทีมงานผ้ามานะครับผม สวัสดีครับผมนี่นะครับผมเซียนอยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
อยู่บ้านโคกสำโรงครับ
นี่บ้านโคกสำโรงสังขะ
ครับผม
โอ้นี่นะครับมาจากสุรินทร์นะครับผม อันนี้ของแท้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีนะครับพ่อพ่อนะครับสวัสดีครับพ่อเสง
ครับ คือการคือเก่าครับ
นี่แหละครับสวัสดีครับอาจารย์เติมอาจารย์เติมผ้ามานะครับมือนี้นี่นะครับ
ครับ
โอ้หลายต่อพอสมควรนะครับ เป็นเป็นหมายนกหยังอาจารย์
นกอ่างก็มีครับโอ้ยหลายอย่าง
อ้างหลายคำบอ
น่าจะเยอะอยู่ครับ
โอ้นี่นะครับผม เบิ่งเทียนกเพิ่น โอ้ยเนาะ คัก
อยู่นี่
บัดนี้ก็สิหาหมองไซเลยล่ะครับผมติดตามรับชมเบิ่งนะครับว่าคลิปนี้สิเป็นจังไดนะครับยามเช้าๆนะครับร่มกันหนาวๆติดตามรับชมนะครับ ตั้งแรกบ่เป็นผลนะครับผม มาครับพ่อเสียงบ่คือเนาะพ่อเนาะ
ผ่านบ่ผ่าน นกน้อยนกน้อยมัน
บ่ผ่านนะครับนกคือจังนกมันบ่ไหลนะครับ
นกไล่มากกับบ่หันลง
มาหอดต้นกับบ่กล้าลงนะครับ
บ่แต่มันเศร้าหนี
ก็เลยยางขึ้นมารถนะครับผม นี่ไหนพ่อพ่อน
เออในตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้
แต้มหนึ่งแล้ว
บาโถ แบบธรรมดาใสเอามาเบิงเบิงโอ้ได้แต้มหนึงแล้ว
แท้
ของแท้อีหลีเลยนี่ แต่เฮาตีบ่เป็นหวานเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ผ่านบ่ผ่านอยู่พอความบ่ได้หรอวะ
บรรยากาศก็ดีนะครับผม
นกบ่ค่อยหลายนะเบิ่งเบิ่งล่ะ
เป็นนกบ่หลายปานใดนะครับ แดดดีนะครับแต่ว่าล่ม โอ้โหมาแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่แล้วพ่อเนาะ
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้เลยนี่
กุกหนึ่งตัวนั้นมั้งมันมีกุกหนึ่งเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ แม่นลัง
คือสีแมนหมานแล้วนะครับผม
อืม
พ่อพ่อน ที่เด็ดนะครับมีหยังพิเศษบ่พ่อ
จับ
เดี๋ยวเบิ่งบ่
<laughs> ไม่ได้เบิ่งเลยจับใส่กล่องใส่ถุงเลยไม่ได้เบิ่ง
โอ้หมาน หมานดีลีนะครับผมพ่อพ่อนนี่ของแท้นะครับ นี่นะครับรุ่นเก่านะครับผม นกดินยังบ่ทันมีแต้มนะครับ พเนียดเมียนไปแล้วครับแต้มหนึ่ง หมานๆครับพี่น้อง
ครับ
ไอ้นกหมานอยู่คนปากขึ้นโมหมานหลายรอบแล้ว
บัดนี้ก็ขึ้นขึ้นมากินข้าวแล้วนะครับผมเบิ่งที่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับโอ้มีแต่ของแท้นะครับผม
เออมีแต่ของแท้เลย
ทีมงาน ทีมงานสุรินทร์บ่ครับนี่ อันนี้ทีมงานสุรินทร์นะครับ อันนี้ทีมงานไอ้ ปางกูนะครับผมนี่แหละครับหัวเรือใหญ่ทั้งปางกูนะครับผม
อ่ามีแนวมาฝากมีแนวมาฝาก
ที่เด็ดที่เด็ดซื้อมาอย่างคนพวกกินเหล้ากินเบียร์โอ้นี่นะครับผม
เออคนกินยาอยู่ดอก
ก็มี
คนกินก็มี
บัดนี้จะกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับจังค่อยไปลุยใหม่นะครับผม
ไปมองหอม
อาจารย์เติมหมานแล้วนะครับผมนกจังใดนกจังใดนกป่า
เสียงหน่อยครับ
โอ้คาร่มบ่
บ่ปานใดครับ
คาร่มบ่ปันใดนะครับนี่นะครับผมโอ้หมานแล้วนะครับ ทีมงานคุกขันนะครับนี่ปางกูนะครับผม อันนี้สุรินทร์นะครับผม อำเภอสังขะได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มาจากสังขะนะครับนี่
มาไกลเลย
บัดนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำนะครับผม นี่แหละครับมากินข้าวปลานะครับพี่น้อง
มานำกันเบิด กินนำกันทุกคนนี่ตัวนี้ว่าเป็นเนื้อไก่เด้อโครงไก่
โครงไก่นะครับผม
มัน มันบ่มี
นี่แหละครับ
มันบ่มีเลยได้จังสิ
เครื่องดื่ม
เข้าไป
แก้ห้อนแก้หยังก็โอ้นะครับ
แกหอนใครจะเอา
เอาจานติ๊กพัก
พอพ่อน
เอาเด้อ
นี่นะครับ
ตัวนี้
มามาอ้ายมา
มาละมาทุกคนมาลูกมา
เอากระติกตัวนี้ยับบ่อเบี้ยคนนั่ง
มี มีสุภาพสตรีมานำนะครับผมนี่ นี่นะครับ เป็นแฟนของอาจารย์เติมนะครับ นี่
บอกแม่เขาระบบแบบนั้นบอก
นี่นะครับผม
เดี๋ยวพ่อแม่เขาตามเด้อ
ตามมาตัวจะได้ไว้
ไปกันคุยได้บัดนี้
จะได้กว่าของบ่สิบอกคนเลยไว้
มาเด้อครับกินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับ
เออนี่
มามา
เจียวปลาแดกก็มี
ครับครับครับเอาเอาเอามา มาได้ครับ
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหาหม่องไซนะครับผม พอพอน ไปทางใดนั่น
นี่รอรอรอนี่แหละ
นี่นะครับผมจอดรถบ่ได้ได้ครับ นี่จอดรถไปเลยนะครับนี่เอาหาหม่องไซเบิ่งพ่อ
ครับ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 
นะครับ ไปทางใดล่ะเฮาพ่อสิงห์
จังแล้วแหละจะดูเข้าไปนั่นได้ก็ได้
ไปไปทัวร์ทีบแล้วเนาะ
ตัวชีพโซแดนเลย
นะครับผมเบิ่งที่ละนกพี่น้อง นี่แต่นกตอดินนะครับ พูน
ขันขันให้บ่นี่
ที่เด็ดที่เด็ด
สิไหม เสียง
หาหมองใส่ก่อนครับผม
พอได้ที
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกันเนาะวันนี้เนาะ
ประชุมครับประชุม
นี่นะครับผมหมานบ่
เอานกตีกันครับ
แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง้
โอ นี่นะครับแต้มหนึ่งครับ ของหัวหน้าใหญ่
เดี๋ยวพี่ยังไง้
โอ หนึ่งแต้มนะครับจานเติมจานเติมได้อีกบ่
จังไหนมืออื่นโชว์กันไหมบ่
บนแน่
บอครับ
ขันอาจจะคิดยังก็ได้
จานเติมกับแต้มหนึ่ง แล้วที่เหลือล่ะ
อากาศแนวนี้เนาะ
พอพอยิ้มเป็นไหน
แมน
แห้ว
แฮว
แค่เหมือนเดิม
อาจารย์เรื่องไหนครับ
เฮลครับเฮลเฮลเฮล
แฮวแฮวจังไดเนาะอาจารย์ใหญ่
แต่มวนครับแต่มวน
แห้วแห้วครับแห้ว
แฮว พอสิง
เหมือนเดิมแค่เหมือนเดิม
เอ้ยแฮวเหมือนเดิมนะครับผม
เอ้า
แต้มหนึ่งจานจานอีก จานเติมกับแต้มหนึ่ง
ผมกับแฮวคือกันนะครับผม
อ่ะช่วงนี้ นั่นนั่นช่วงนี้จานเติม
โอ้ตัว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 
อ่า
ลงแล้วครับนี่
ตัวตัวนี้ทายแล้วอาจารย์
ตัวแล้วตัวแล้ว
ไทยอีกก็ได้
เติม
หนึ่งละ
โอ้เฮ็ดหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
มือมือละตัวเดียวนี่
อ้าว
นี่นะครับผม
คือครูใช้กันขาดเสียส่วนกันบ่
แม่นครับตีกัน
เอามาเบิ่ง
นั่งกินน้ำเย็นๆแล้วก็
เริ่มพันอยู่ครับ
นั่งอ้อมนกนะครับผมโอ
ชมนกส้วย
เอาทานะครับผม
กำลังเดิมพันกันอยู่ครับ
ได้ไปบอกสักคน
บ่ได้ตีก่อนกันนั่นตัวใดตีก่อนตัวนั้นชนะ
นี่นะครับ
นกนกมันเป็นอย่างนั้น
เออจำ
แหวนะครับผมแหวนะครับ
จำจำ ทำกับตุ๊กตา
เอาเลย
ค่ายชนค่าย ค่ายเดียวกัน
ไปเดียวกัน
นกปลาบ่ไรก็เอานกตอมาไล่กันนะครับผม ความสุขความสุขนะครับนกปลาบ่ไลก็เลยเอานกตอนี่แหละครับมาให้มันไล่กัน
วาวอะไร
แก้แหวแก้แหว
นี่นะครับผม
ผู้อ่างผม
อ้างพ่อมบ่
อากาศเย็น
อากาศมันเปลี่ยนแปลง
อื่นอาการมันก็ดี
ครับ
บ่คือเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
กว่านี้
คือรอก
บ่คือ
นกกับปลากับว่าใครขันน้ำ
นี่นะครับก้นหมานนะครับนี่
มีคนมันอยู่ฟังพี่พอพ่อพี่
หมานตลอดนะครับนี่ ที่เด็ดนะครับผม กับหมานอยู่
สามคนสาม
สามนะครับผม
มันสาม
ที่เหลือกับบ่หมานนะครับ
บ่หันละ
ผมกับบ่หมานคือกันล่ะครับ
หมันแต่คนใหญ่
มืออื่นแก้มือไหมเนาะพ่อเนาะ
ครับมือแกตัวไหมครับ
มืออื่นไปทางใดเนาะ แก้มือไหมเนาะ
ครับ
ถ้ามันหยุดแล้วก็ต้องแบบใจเย็นกับมันได้ตัวนี้
เอาเลยจัด
เอาละครับพี่น้อง
เอาก่อนเอาก่อน พอได้ขันก่อนเสียสามขวด
ตัวได้สิเล่นก่อนนะครับ
เอาอยากเสียบ่เอาโอ้อยากเสียบ่เอา ตัวนั้นแล้วอยากเสียนั่นดูทรงแล้ว
ออกเลยนะออกแท้แท้
ได้ ได้
แหม
ได้แล้ว
แท้
อยากเสีย
เว้ยเราต้องได้แล้ว
เออ
แท้
บางทีพี่น้อง
โอ้ใจใจใจ
ขันสองได้เสียสองบ่นี่
จีดเอา จีดทุบแม่งหัวมันเลยนั่น
มาไก่ถือตีอย่าว่ากันเด้
จีดทุบ จีดทุบ
โยกโยกโยก
ถือตีจะว่ากันไหน
จีดแล้วมันจะทุบก่อน
เขาส่งมาที่ล่ะ
นั่งคุยกันไปกันมานะครับผมกะติดต่อซื้อนกต่อกันอยู่ป่าเลยนะครับ พี่น้อง แม่นธรรมดาเลยครับนี่ เห็นเลนถือใจบ่พ่อยิ้ม
แม่นครับ
เอาเลยนะครับ ผมนี่นะครับ
จัดเลย
ผมมัดจำก่อนนะครับ
หกร้อย
ถึงกองครับขากองหาร้อย
เออ มัดจำก่อนนะครับ ผม
ย้ำกันครับ
ซื้อในราคาสี่เท่าเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ผมเล่นถือใจเอาเลยนะครับ ของแท้นะครับ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ คุยกันไปคุยกันมา
แต่จัดเลยวันนี้ได้
เซียนบีกะเสีย
ก็ได้ดอก
เสียนกต่อเลยทางนั้นก็ได้นกต่อไปตัวใหม่เลยนะครับผม
กองเท่าไหร่เอาเอาอีกไหม
ที่เด็ดที่เด็ด
กอง
การสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้พอกันในคลิปต่อไปนะครับ แหวนะครับผมส่วนโตกะนกป่ากับบ่ค่อยไล่นะครับ นกกับพ่อมีอยู่ คนกับบ่หมานํล่ะครับ พี่น้อง เอาไว้พอกันในคลิป ต่อไปได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจในการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันมันเดินทางกันให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พอกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษนี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงาน นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม